สวัสดีทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ ตอนนี้คุณอยู่ในช่อง Yama ครับ ผมชื่อว่า Yamama ครับ หรือจะเรียกว่า Yama ก็ได้ครับ และตอนนี้เราก็กลับมาอยู่ในเกม Hollow Knight ครับ นี่เป็น part ที่สองแล้วนะครับ จาก part ที่แล้วเนี่ยเราได้สำรวจพื้นที่ไปส่วนใหญ่แล้วนะครับ ก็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 เยอะอยู่นะ แล้วก็ได้เปิดแผนที่เปิดแผนที่ต่างๆในพวกนี้ ที่จะที่เราไปต่อไปเนี่ยน่าจะเป็น น่าจะเป็นตรง นะครับไอ้ตรงที่มันเป็น เขาเรียกว่ายังไงนะข้างล่างข้างล่างผมตอนเนี้ยอ่า ที่มีเขาเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองไปดูว่ามันคืออะไร จริงๆยังมีหลายที่ที่ไม่ได้ไปเนี่ย แต่ถ้าถ้าทุกคนสังเกตเห็นนะมันจะมีไอ้ เหมือนเป็นทางตัดอ่ะ มันยังไปไม่ได้นะไม่รู้ว่ายังไปได้หรือเปล่าหรือผมแค่ยังไม่สำรวจแต่ต้องมาลองดูก่อน ไปดีกว่า หาตังค์ไม่ได้หาตังค์ ต้องหาตังค์ด้วย ไม่งั้นไม่มีตังค์ซื้อซื้อของอะ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ อ่า ได้โอเค เดี๋ยวไปทางนี้แล้วก็ลงแล้วก็เลี้ยวเดี๋ยวลองเลี้ยว เลี้ยวซ้ายดูนะ เห็นมีทางตัดอยู่ เก็บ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  ไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย โอเคเดี๋ยวลงทางนี้ต่อ แล้วก็เลี้ยวซ้ายทางนี้ ไปถูกทางไหมวะโอเคถูกทางอ๋ออ๋ออ๋อเจ็บเจ็บเจ็บยุงก็ เบื่อยุงจริง อืม อืม โอ้ยเอางี้แกอ้าไม่โดนนะ อันน่าน่าไม่มีเอาไม่มี หลอนไปเอง อืมโอเค เฮ้ยพี่เขาพี่สูงพี่สูง พี่สูง มีนอด้วย พี่สูงพี่สูงพี่สูงสูงไงเออไม่น่าพูดเลยว่าสูงไง โอ้ย ไม่น่ารีบ หายไปสามหลอดเลย หมดหมดเลยกู หมดเลยทีนี้ ใจเย็นนะ โอ้อะไรวะมองไม่เห็น โอ้โหกลืมกลมกลืนมากไม่ได้มองเลย ใครร้องไห้อยู่ อ๋อข้างบนข้างบนข้างบนมีน้องหนอนอยู่ น้องน้องน้อย น้องน้อยไปยังไงนะ อืม อ่า เฮ้ย ไอ้ไม่ถึง เฮ้ยไม่ถึง ยังไปไม่ได้น่าจะมีสักอย่างนะ อ่าต้องมีอุปกรณ์อะไรก่อนมั้งถึงจะไปได้ ไม่รู้ว่าต้องมาไปดูก่อนเนาะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายทางนี้ต่อจะไปทางไหนอ๋อจะตรงมาทางนี้เลย อืมงั้นเรา งั้นเราไปไหนดี ไปทาง ขวาล่างสุดได้ไหมมุมขวาล่างนั้นมันยังไม่ไปเดี๋ยวบอสเนี่ยเอาไว้ที่หลังดีกว่านะ ไปตอนนี้เลยเดี๋ยว เดี๋ยวมัน น่าจะเปิดด่านต่อไปเลยมั้งเดาเอาเดาเอาเราสำรวจที่นี่แถวนี้ให้หมดก่อนดีกว่า เผื่อพลาดอะไรไปจะได้ไม่ต้องมานั่งหา แต่ก็ต้องกลับมาหาดีเพราะมันมีบางอันที่แบบต้องใช้ของต้องใช้ ของอะไรบางอย่างถึงจะไปได้ โทษน้องเดี๋ยว พี่มาช่วยทีหลัง พี่เตี้ยพี่โดดไปถึง เออไม่เกิดมาไม่ตัวสูงบ้างวะเตี้ยอย่างเดียวเลย เออเนาะ น้องเขาคู่ น้องเขาคู่โอ้โห เรียกเสียเลยน้องเขาคู่ ไปดีกว่าน้องเขาคู่เรา อืม ถ้าอ่าตอนนี้ก็ไปได้อ่ะไปมาแล้วดีกว่า อ่าแล้วไปอย่างนี้ข้างล่างไงอ๋อไปทาง โอ้ อืม เออเออ อืม โอ้เออเจ็บเจ็บเจ็บ โอ้โอ้ อู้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 เจ็บเจ็บเจ็บ นี่อะไรกูเนี่ย โอ้ย นี่อะไรกูเนี่ยไอ้ข้างบนมีเติม ขึ้นเดียวเองเหรอ เนาะแล้วก็ถือยังไงก็ได้วะดีกว่าไม่ได้ อ่า นี่ไง จำได้ตัวนี้ด้วย ตื่นมา เป็นผึ้ง บอสผึ้ง กรุส มาเทอร์ กรุส มาเทอร์ โอ้ อ๋อ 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 ใจเย็น เจน มา มา ไม่ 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 กุดมาเทอร์ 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 โอ้ มันพุ่ง มันพุ่ง กุดมาเทอร์ อ้าย ไอ้ เอ้ย ไอ้เจ้านางพญานี่ ไม่โดน ไอ้ อ่ะ อ่ะ นี่นะ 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 กุด กุด กุดบาย อย่านะ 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 โอ้ย เล่นสกปรก เล่นสกปรก โอ้ เออ อย่าละ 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 โอ้โห เอางี้เลยเหรอ เอางี้เลยเหรอ อย่า อ่ะ ยิงโดนอีก อ่ะ โอ้โห โอ้ my gosh กรูส อ่านถูกไม่รู้ อ่านไม่รู้ กรูส ภาษาอังกฤษเป็นศูนย์ อย่า อย่า หลบ โอ้ย เรียบร้อย โอ้ แค่นี้จะไม่รอดแล้วเนี่ย จะไหวอย่างนี้ไม่ได้กู ไปยังอ่ะ อะไรอ่ะ อือหือ อะไร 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 โอ้ย มาเพียบเลย แม่มันเคลียร์ยากเลย อืม ก็ไม่ใหญ่ ไม่ กูไม่น่าพูดเลย ปากมันผ่าสวยแก้ว หมดไหมหมดไหมไม่ตังค์เหรอ โถ่เอ้ย อยู่ก่อน เดี๋ยวสอง โอ้หมดพอดีเป๊ะ อ๋อ นัว นัวชาวบ้าน เห็นนั่งยืน เห็นยืนอยู่บน อยู่ตรงนั้นร้านค้า ร้าน สวัสดีจ้า โอโรโถเอ้ย เจ้าเหวี่ยงกรงเล็บเหมือนกระบอง อิสมี่ เจ้าต้อง เราต้องลุกไอ้ลึกมากแค่ไหน โอ้ อะไรกัน แล้วเจ้าคือใคร เข้าใจแล้วหมู่บ้านเก่าแก่แห่งนี้ มันช่างเป็นความฝันที่แปลกจริง ที่ได้ข้า ที่ได้พาข้าเดินลงมาถึงที่นี่ ถ้าเจ้าไม่ได้มาพบข้า ข้าคิดว่าตัวเองคงไม่วันตื่นที่จากฝัน ข้าชื่อ เอาแล้ว ลี พี่ลี่ เอาพี่ลี่กัน ปกติแล้วใช้ชีวิตอย่างเงียบสงบอาศัยอยู่ใน Dirt Mount อากาศในซากปรักหักพังเหล่านี้ไม่ค่อยเหมาะกับข้า ดังนั้น ข้าควรที่จะกลับไป ถ้าเจ้าได้กลับขึ้นไปข้างบนแล้ว แวะมาข้าสิ ข้าอาจจะเป็นมิตรที่ดีที่สุดของเจ้า และให้ข้าได้ตอบแทนความดีที่เจ้าได้ช่วยเหลือข้าอย่างเหมาะสมด้วยเถิด
Tivolem mas.
ก็มามีผู้ ที่กล้ามากมายหลงทางและเสียชีวิตจากความหิวโหยอยู่ในถ้ำเก่าแก่แห่งนี้ เจ้าไม่ควรเล่นตัวอยู่แล้ว ข้ารู้ว่ามีนิสัยอย่างไรอย่างนี้ โอเค ครับครับครับ พี่ พี่ยุง พี่ดีกัน นี่พี่ดี พี่พี่ดี อ่านไม่ออก โอ้ย ตกกินเลยกู มึงก็ตั้งใจเรียนดีกว่า อ้าวอู้แค่นี้มันกูหลบไม่ได้ ไปกันต่อ เสียงอะไรวะ โอ้ย ขึ้นไม่ได้ก็เอ้ยเอาไม่ว่าขึ้นไม่ได้หรือเปล่า รู้สึกไม่ดีเลย ขึ้นไปก็รู้สึกไม่ดี อันกลับทางนี้ไม่น่ามีอะไรแล้ว เดี๋ยว ทางนี้ไม่น่ามีอะไรแล้วเดี๋ยวเรา อ่ะ มีทางลงอยู่ เดี๋ยวลองไปทางลงดู เห็นทางลงตั้งแต่ตรงกลาง ทางลงตรงกลางข้างล่างสุดเลย เดี๋ยวจะมีทางลงยาวๆอยู่ ไม่รู้ว่าไปได้ป่ะ จำไม่ได้ว่าไปไหม ไปลงไปยังแต่ น่าจะยังนะ เดี๋ยวแผนที่มันไม่อัปเดต จำไม่ได้แล้วพาเที่ยวเล่นที่ไหนไปบ้าง <laughs> ไปที่ไหนบ้างลืมมาแล้ว ถึงยังวะยังไม่คุ้นไป บอกเลยไม่มีแผนที่ที่คุณหลงเลยนะพอพูดตรง อ๋อ ตรงนี้ นี่ไง เออจำได้แล้ว โอ้โหเอ้ย โง่ไม่ผาย อันนี้ลงไปแล้ว แล้วตรงนู้นน่าจะไปมาแล้วด้วย ตรงข้างมันจะมีที่ลงใช่ปะ มันตัดอยู่ น่าจะไปมาแล้ว งั้น ไปตรงสัญลักษณ์ที่เป็นรูปเขาสองข้างนั่นเลยกัน ปีศาจเขาสองข้าง แต่ฟื้นเลือดก่อนหาตัง หาตัง หาตัง อ้า มันปล่อยลูก โอ้กองตัง กองตัง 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 เก็บเก็บหมด เก็บหมด เก็บหมด โอเค ไม่หมด ไม่หมด อ่า ขึ้น โอเค ยุง ยุง สองก้อน สามก้อน อ้าย อ้า โอ้ยเอ้ย โอ้ย มีสปอนอีก อืม มาตีได้ตรงนั้นน่ะ อ้อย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  เออ อย่าเพิ่งขอฮิวก่อน เก็บเกตด้วยเลย เสียงอะไรอ่ะ น้องเงื้อเงื้อเนี่ย นี่เหรอเขาคู่ ใช่เหรอวะ ไม่เหมือนนี่ไม่รู้เว้ย ไม่มีขาวแน่เนี่ย ใช่ป่าวะ ว่าไม่ใช่เว้ย ไม่ถึงอันนี้ นี่ยักษ์เฉยๆอ้ามันฟาด โอ้โห โอ้ย สองหลอดเลยเหรอ ไอ้ยรอสองหลอดเลยเหรอ แต่ตากูมองผิด แน่แน่แน่ ไอ้ยไอ้ไอ้ เจ็บเว้ย เรียบร้อยไม่ไหนดีกว่าพี่ยักษ์ มั้ง โอ้ยหมดอีกแล้ว ขอเก็บเกรดหน่อย เก็บเกรดหน่อยครับ อย่ามาเยอะ โอ้อย่ามาเยอะ ไม่ชอบ มาละ ตรงไหนวะเนี่ย ไปได้ ประตู ประตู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  ไปไม่ได้ มีที่เปิด เปิดไปได้ปะไม่ได้โอเค อย่างว่าเฮ้ย โอ้ยเฮ้ยตัวเล็กตัวจ้อยเจ้าตัวตัวน้อยเจ้าหมาตัวจ้อย วายไม่ใช่หมาอะไรเนี่ย ตัวมันเริ่มเลย มันตัวจ้อยด้วย อู้โดดสูงจังวะ โดยเด้โดยเด้โดยเด้อ้ายมันทุบ ครั้งนี้มันทุบอย่าทำอะไร ไม่โดนไม่โดนไม่โดน อ่ะแน่ทุบทุบ แน่ทุบทุบทุบแน่ นี่แน่ อะไรเอาเอาฟาดเหรอเอาเอาไงอ๋ออ๋อ ตายยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตาย โอ้โหทำอะไรทำอะไรทำอะไรทำอ้ายโอ้ไม่เอาอย่างนี้เลยเว้ย ไอ้ข้างไว้ข้างไว้ เฮ้ย เฮ้ยหลบได้ อะไรไหมเอาไหม อ่าโอเคกูไม่น่าไป ใจเย็นพี่ชายโอ้ย ยังไม่ได้ฮิวเพิ่งฮิวเมื่อกี้เลยอย่าทำอย่างนี้ดิโอ้อย่ามาเออเฮ้ยไปไม่ได้ไม่รอด โอ้โหมานี่เหรอ แอบไกลเหมือนกันนะ อ่า โอ้สูงเลย ไปไหนกัน ตัวอะไร มึงใครเหมือนเราเละเลย อะไรวะเอออะไรวะเฮ้ย ทำอะไรอ้า อ้าอ้าตีตีตีอ่ะ ฮะ อ๋อ อ๋อมันได้ไอ้ พลังกลับคืนไอ้เขาเรียกว่าอะไรวะเกียรติแล้วก็เงินกลับคืนมาอ่าแต่ก็เจ็บ มาต่อเลยพี่เบิ้ม ไอเอาอีกเอาดิ อะไร รีบตีรีบตีมึงออกมาออกมาไอ้อ้วนไอ้ไอ้อ้วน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 ไอ้ไอ้เวรนี่ กูด่ากูด่าเออด่าด่าด่า ได้เลย ได้เลยอาน่าหลบได้เอ้ย กูเรียนรู้กูพัฒนาครับ นั่นน่ะกูพัฒนาครับพี่น้องเรียบร้อย มาออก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 มาแกมตุยเชียแกมตุยเชียเออ มันจะตาย กูฟาดขนาดนี้ไม่ตายแล้วที หลบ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 อืม เมื่อกี้แค่เล่นเล่นรอบเมื่อกี้แค่เล่นเล่นอันนี้ของจริง no damage เลยครับดู no damage no damage เลย ไม่จะตายวะเออโอเคไม่ no damage แล้ว อ้าว อะไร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  เรียบร้อยไหมตายไหมเออโอ้ยนิดเดียวจะ no damage แล้ว นิดเดียวเองโถไอ้ อะไร City Chorus วัดแต่ วัดแต่ฟ้ามันคืออย่างหน้า ไอ้ปีสิวะ อ๋อให้ตี มึงก็ไปนี่เถอะ โอ้ยร้อยเจ็ดห้า ยังห้าไหล ร้อยแปดหกโอ้ยเยอะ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 รวยแหละ กรอบมันเป้งเป้งเป้งดีเนาะ อ๋อ จะต่อไม่ได้เหรอไม่ได้โอเค เออเจ็บ ไปต่อดีกว่า อืม ลามไปได้เปิดประตูได้ ไปไหนอ่ะ เอ้า พี่ยุงหายอ่ะ ก็นะแต่ข้าคงคิดถึงเจ้ามาก หากรู้สึกว่าตัวเองกำลังหลงทางทำไมไม่ลองแวะมาที่ร้านของเราล่ะ ที่อยู่ในเดิร์ดเมาส์หน่อยล่ะเข้ามาซื้อแผนที่และของจำเป็นเพิ่มอีกเล็กน้อยมีวางขายจะจำหน่ายแล้วในร้านค้าสุดคุ้ม คอนิเฟอร์ พี่แว่นพี่ยุงแว่น ทางนี้ไปไหนวะ ตัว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  ตัด โอ้ย เข้าได้ด้วย สวัสดีครับ มีเซตอะบอสไปเนี่ย บอสเปล่า ไม่ใช่ คุยได้ โอ้โหใครกันนะที่คืบคลานออกมาจากความมืดพระเจ้าเจ้าดูแย่มากๆไว้หน้าที่ว่างเปล่า และแปลกประหลาดแถมยังมีอาวุธที่ดูชั่วร้ายนั่นอีก ของกูปกติ ชาแมน ไม่ใช่ของกูไม่ใช่ของกูที่ดูชั่วร้ายของมึงมากกว่า มีอะไรบางอย่างที่สำคัญมากดึงดูดเจ้าเข้ามายังซากของ Hollow Nest สินะ แต่ข้าจะไม่ถามหรอกนะว่ามันคืออะไรบางทีเรามาพบกันอาจจะเป็นเพราะเจ้าต้องการความช่วยเหลือจากข้า แล้ว พ่อเอ๋ยไม่ต้องพูดอะไรต่อไปแล้วข้าจะให้มนต์ขนาดเล็กน้อย อันน่ารังเกียจที่ข้าเป็นผู้สร้างสรรค์ขึ้นมามันเหมาะกับ ผู้ที่ตัวเล็กเล็กอย่างเจ้ามากโอ้โห อย่างว่า กูเชื่อใจได้เหรอ อย่ากลัวไปเลยมั่นใจหน่อยสิมนต์คาถานั้นเป็นของเจ้าแล้วสิ่งที่เจ้าต้องทำก็แค่รับมันไปซะโอ้โหต้องไม่หวั่น ได้ไปได้ไกลมากกว่านี้ถ้าไม่มีสิ่งนี้เชื่อข้าสิ เชื่อก็เชื่ออะ อ้าวกูตาย ไม่น่าเชื่อเลย กูตายเลย กด คิว เอ้าอะไรวะเนี่ยโอ้ เพื่อปล่อยจิตวิญญาณ เอา เฮ้ย จับกูขังทำไม ปล่อยปล่อยกูปล่อยกูคุยนี่ อ้าวกูอะไรวะ โอ้ในสุดก็ตื่นเลยดีขอโทษนะข้าควรจะเตือนเจ้าก่อนเรื่องพลังมนต์ดำคาถา ข้าคอยเฝ้าเจ้า ตอนที่เจ้านอนหลับอยู่แต่ดูเหมือนว่าข้าเองก็เผลอหลับไปด้วยกันสินะโฮโฮเอาล่ะไหนๆพวกเราก็ตื่นแล้วเจ้าพอจะช่วยข้าอะไรหน่อยได้ไหม สิ่งนี้ไม่เรียกว่าเป็นของขวัญตอบแทนอย่างแน่นอนตอนนี้พวกเราเป็นเพื่อนกันแล้วนี่ เห็นหรือเปล่ามีสัตว์ที่น่ากลัวเข้ามาอาศัยอยู่ในใจของกลางวิหารแห่งนี้ มันเป็นการดูหมิ่นเหยียดหยามข้ามากจะขอบคุณมากเลยถ้าเจ้าเดินลึกเข้าไปและฆ่ามันให้หมด มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งแต่ด้วยพลังใหม่ที่เพิ่งได้รับมาเจ้าจะจัดการมันได้อย่างสบายๆขอให้โชคดีกับเรื่องเล็กน้อยน้อยนี้นะสหายโอ้โห มา วะตอบแทน อะไรวะ What fruit free ไอ้เหี้ยใครไม่ใครไม่ห้ากันเรียกยากจริง ใครไม่ใครไม่ห้านี่อะไรเนี่ยอ้ายอ้ายมันพุ่งเป็นล้อรถเลย มาเป็นล้อรถเลยหาเอ้ย ติดติดติดโอเค ฟาดฟาด ตัง โอ้ย โอ้ยมันพุ่งมาเร็วจังเลยเว้ย โอ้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 ย เฮ้ยมาเป็นโซนิกเลย แต่แน่ ขบวนกูเห็นนะ อยากได้คิดจะ แอมกู โอ้โห มึงถมที่ไว้จัดงานศพพ่อว่าไงเนี่ย หนามเนี่ยไอ้เหี้ยทำเหี้ยอะไรเนี่ย ลงไปกูนี่ตายแน่ๆ ไปมันวะ โอ๊ยขับไม่ขับไม่ห้า มันวะอะไรวะเนี่ย ขับไม่ขับไม่ห้า ไอ้ตัวนี้จำได้ นี่ไงเข้าใกล้มันไม่ได้ เราบอกต้องใช้คำคำไม่ห้าเดียวอะ คำไม่คำไม่ห้าคำไม่คำไม่ห้าไอ้ไอ้เหี้ยไม่ปล่อยมา เอามาเติมมาเติมมาเอามาเติมเกตโอเคคำไม่คำไม่ห้า โอเค โอ้มันทำอย่างนี้ได้ด้วย นี่แหละ What the fuck Soul Catcher
Nomino, nomino.
เจ้าจะสั่งให้ตัวนั้นน่าสงสารมันมันต้องต้องกลัวเจ้ามากแน่มันเคยเป็นมิตรและเชื่องมากแต่อากาศเน่าเหม็นที่อยู่ในถ้ำแห่งนี้มันเต็มไปด้วยความโกรธแค้นตั้งแต่สมัยโบราณถึงแม้จะเป็นเช่นนั้นเจ้าต้องทำในสิ่งที่ต้องทำข้าขอเอ่ยกล่าวคำของคุณแต่แน่นอนแล้วทั้งคู่ต่างรู้ดีว่าเจ้าไม่มีวันผ่านมันไปได้ถ้ามีความสุขของข้า เออกูรู้ไอ้เหี้ยย้ำจังเลยเครดิตตัวเองเด้ ข้าแน่ใจว่าเจ้าเขาจะออกเดินทางต่อแล้วลาก่อนและจงมีศรัทธาว่าสิ่งที่เจ้ากำลังมองหาคืออะไร สิ่งนั้นมันจะต้องตามหาเจ้าเช่นกันโอ้โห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  นี่ หาก่อนเลย ไฟเลือดไฟเลือด ไป ถ้าอย่างนั้นเราสามารถไปทางได้แล้วไอ้ทางที่มันมีตัวเมื่อกี้เหมือนกันนะจำได้ไหมทุกคนจำได้ปะทุกคนจำได้ไหมที่มันมีอ่ะ มันเหมือนเป็นอะไรว่าเขียวป่า น่าจะไปทางนั้นได้แล้ว เพราะมีขาเมขาไม่ห้าแล้ว ไปต่อไปต่อ อืมอืม อืมอืม เราขึ้นไปข้างบนกันดีกว่า จะขึ้นไปอ่าไปซื้อของหน่อยเพราะมีตังค์เยอะแล้ว โอ้โห มึงมาทำอะไรเยอะฮะ อยู่พวกนี้ดิ อืมหลบฟาดฟาดฟาดโอเค อ่าโอเคโอเคทางนี้ ตีฟรีตีฟรีตีฟรี นั่นแหละ เราต้อง โอเคขึ้นขึ้นขึ้น นี่ไงโซ่ นี่มันนี่นี่ นี่ปะร้าน อ้าวผิดที่ <laughs> โถเอ้ย ผิดที่กู นี่ไง ดีครับ
<sighs> Bapanada.
เจ๊ ปวดหมดมานั่งโอเคมานั่ง อะไรไม่แมวกันไม่ได้ใช้ละ คนขายของน่าสนใจอันนี้เอาไปก่อน หมุดอันนี้อันนี้หมุดอ่าตัว ทัวร์ฟาทานเฟอร์ฟ้าทาเวล น้ำพุร้อน เอามาก่อนก็ได้เผื่อได้ใช้ แค่นี้แหละ โอเค เฮ้ยมีร้านใหม่อ๋อกดผิด ร้านคามีคามีห้าไปละ
Tivolen
ข้ารู้สึกว่าสักวันเราจะได้พบกันอีกเจ้าชอบร้านเล็กแสนสบายของข้าไหม ทำตัวตามสบายที่เจ้าค้าขายเครื่องประดับเล็กน้อยหากเจ้ามีแผนที่จะ สินค้าช่วย
Patamas Gio.
โอ้โห มึงขายอะไรเนี่ย โอ้โห ของเก่าชิ้นนี้มันเพียงเศษของอะไรบางอย่างที่ใหญ่มากบางทีถ้าเป็นของเจ้าอาจจะใช้มันนั้นได้ ชิ้นของโซโซเวโซ ช่วยชิ้นส่วนรูปหรือเปล่ามันดูเหมือนลูกแก้วดีน่าจะบังกลัว ไอ้นี่เหรอไอ้ลูกแก้วข้างบนเนี่ยเหรอข้างบนหัวเรานะไอ้ บนซ้ายเราอ่ะน่าใช่มั้ง Simple Key ถ้าให้อธิบายง่ายก็มันก็คือกุญแจแหละแต่แค่เสียบมันลงไปในกุญแจเออขอบคุณมากที่อธิบาย ตอนที่เจ้าที่เดินทางรู้สึกหรือเปล่าว่าได้เผลอเก็บอ๋ออันนี้ตัวดูดตัวตัวเงินที่ดูดเงิน ค่อนข้างอาจจะยากอาจจะถูกรอบโจมตีได้ช่วยเราหายใจความมากขึ้น ถ้าโดนตีอันนี้น่าเป็นตีแล้วติดอมตะน่าจะเป็นอะไรเอ้ยหรือเปล่าวะ น่าใช่แหละ จะคิดว่าเป็นของราคาไหมมันคือโคมไฟที่ส่องแสงนำทางอ๋อโคมไฟนี่นี่เอง มันจะมีที่ที่หนึ่งที่มันมืดอยู่เราต้องเอาโคมไฟนั้นไปน่าจะต้องไปส่อง อันนี้ไม่รู้คืออะไร งั้นไว้ก่อนก็ แต่แต่เยอะอะ อ่ะก็ผิดกะข่วยเอ้ย ลั่นนี้โถ่เอ้ย อ่าเราอ่า เดี๋ยวไปดูทางนี้ก่อน ฟาดฟาดฟาดเก็บตังค์ไปด้วยใช้เยอะแหละเมื่อกี้เห็นโอ้ย ใช้เยอะมากเห็นแล้ว อ้ายโอ้โหจะรีบขึ้นมาทำไมล่ะ อันนี้นี่ทางนี้โอเค นี่ไงเหมือนป่าทำมันเขียวๆเนี่ยเป็นป่าเลย นี่ไง เฮ้ยเฮ้ยหมด เออไม่น่าพลาดปล่อยไปเพียบเลย หมดยังไม่หมด ไม่ได้โอ้ย อืมตายสักที เป็นที่ใหม่เหรอ โอ้มันจะใช่เนาะ งั้น เอ่อ งั้น เดี๋ยวเรา เอาไงดีเดี๋ยวเออเดี๋ยวเรา พอตรงนี้กันก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราพอนี้กันก่อนครับ โอเคถ้าไปข้างหน้าต่อถ้าเป็นแบบแบบแบบใหม่เลยถ้าให้เดาถ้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 าให้เดานะ เพราะงั้น ขอพักกันไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยครับ และกดแจ้งเตือนไว้ด้วยถ้ามีคลิปใหม่โผล่มา เดี๋ยวไว้มาต่อ part หน้าครับจะเป็นยังไง part หน้าครับจะเป็นแผนที่ใหม่หรือเปล่าหรือจะเจออะไรครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนนะครับ